เรามาดู How to กระเป๋าหมวกทรงนี้นะคะ ก็ในชุดคิดก็จะได้เป็นผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแพทเทิร์น เดี๋ยวมาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยที่เราจะต้องมาต่อผ้าตัวนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะ ดูจากแพทเทิร์นเนี่ยมันจะมีกลีบดอกอยู่หกกลีบนะคะ แล้วก็ตัดแพทเทิร์นกระดาษออกมาเลยนะคะ เป็นหกกลีบ แล้วก็ตัวเกสรตรงกลางกลมๆหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็มาเลือกผ้ากันเลยนะคะ ว่าจะใช้ตรงไหนเป็นกลีบตรงไหนเป็นเกสร วางแพทเทิร์นกระดาษนะคะ แล้วก็ตัดตามแพทเทิร์นให้เว้นระยะเผื่อเย็บไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะ เนาลูด ตัดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ หรือหนึ่งเซนไม่เกินนี้ พอตัดมาแล้วนะคะ เราก็ล้อมโดยการเนานะคะ เนาริมแบบนี้ก่อนโดยรอบยกเว้นด้านล่างนะคะ พอเนาได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระดาษ เข้ามาแบบนี้ ล้อมทุกด้านนะคะ ทำให้ครบทั้งหกกลีบเลย และรวมถึงวงกลมตรงกลางด้วยนะคะ ล้อมเสร็จออกมาจะเป็นแบบนี้ เมื่อได้กลีบทั้งหกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บประกอบเข้าด้วยกันทีละกลีบนะคะ ติดจากด้านข้าง เย็บประกบทีละคู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ติดกันแล้ว แล้วก็หยิบอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาประกบ ไล่ไปทีละชิ้น จนครบหกกลีบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาติดเกสรทีหลัง ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสอยเกสรตรงกลางนะคะ กะระยะให้อยู่ตรงกลางแล้วก็สอยไปเลย เมื่อเย็บเกสรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา pattern ตรงกลางหมวกนะคะ มาวาดลงบนผ้า แบบนี้ แยก pattern มาเป็นสามแบบแบบนี้นะคะ ตัดแยกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการสอยติดลงไปเลย อันนี้จะเป็นด้านบนของหมวกนะคะ หลังจากที่สอยติดบนผ้าชิ้นหลักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะด้านหลัง แล้วก็เอากระดาษที่เราหุ้มไว้ออกนะคะ เอาออกทุกชิ้นเลยนะคะ เมื่อแอปบนผ้าหลักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาวางบนใยแล้วก็ผ้าสาลูนะคะ เป็น backing แทนผ้าซับในนะคะ วางซ้อนกันสามชั้นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเนาแล้วก็ quilt ให้เรียบร้อยในขั้นตอนนี้เลยนะคะ เรามาทำชิ้นข้างกันนะคะ รอบหมวกนะคะ ตัดผ้านะคะ สองจุดห้า คูณ สามสิบห้า เซนนะคะ สีเทา สามชิ้นนะคะ แล้วก็สีแดงสองชิ้นต่อกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บต่อกัน ประกบเย็บไปทีละเส้นนะคะ เย็บให้เป็นชิ้นเดียวกัน สลับสีเทากับสีแดงนะคะ หลังจากที่ต่อทั้งห้าชิ้นรวมกันแล้วนะคะ ก็มาวางบนใยแล้วก็ผ้าสาลูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการควิลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเอาแพทเทิร์นตัวที่เป็นฐานปีกหมวกนะคะ มาวาง แล้วก็วาดแพทเทิร์นลงบนผ้าเนี่ยสองชิ้นนะคะ จะเป็นชิ้นส่วนตรงนี้ ตัดออกมาหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะควิลกับใยเลยหนึ่งชิ้น และอีกชิ้นหนึ่งเราจะไว้เย็บตลบกลับนะคะ หลังจากที่ควิลเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาทั้งสามชิ้นเนี่ยมา resize นะคะ ตาม pattern เลย วาดโดยที่เผื่อเย็บนะคะ ก่อนที่จะตัดเดี๋ยวเราไปเย็บล็อกไว้ก่อนนะคะ ทั้งสามชิ้นเลย พอเรา resize ตาม pattern แล้วนะคะ ก่อนที่จะประกอบนะคะ ก่อนที่จะเย็บกลับ เราต้องทำตัวสายคล้อง ห่วงนะคะ ก็คือตัดผ้าสี่เซน สี่คูณสิบประมาณสิบนะคะ ประมาณสิบเซน พับ พับเข้าจนเหลือประมาณหนึ่งเซน แล้วก็เย็บ เย็บสองข้างซ้ายขวาแบบนี้นะคะ เอามาเป็นห่วงวางไว้ บน ตัวหมวกนะคะ หลังจากนั้นเอาผ้าที่จะเป็นซับในอะค่ะ ทับอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราวาด pattern เย็บโดยรอบนะคะ เว้นช่องไว้กลับ ส่วน ตัว หัว เอ่อ ไม่ใช่หัว บนกระเป๋าด้านบนนะคะ ที่แอปไว้เราก็ใช้ผ้าสองชิ้นค่ะ ซับในสองชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยเราพับริมเข้าไปแบบนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเราทับลงไปเลย เพื่อที่จะเย็บกลับ อันนี้เราเย็บรวม อ่า เย็บรอบไปเลยนะคะ เย็บรอบหมดเลยแล้ว เพราะว่าช่องซับในเนี่ยเราเว้นช่องไว้กลับเรียบร้อยแล้ว ส่วนชิ้นด้านข้างนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ประกบผ้าซับในแล้วก็เย็บโดยรอบเว้นช่องไว้กลับนะคะ เราจะเว้นในช่วงตรงเอาไว้กลับนะคะ ส่วนช่วงโค้งเราก็ เดินจาก ปิดให้หมดเลย เย็บทั้งสามชิ้นนะคะ หลังจากที่เย็บมาแล้วนะคะ เราก็ทำการกลับ พลิกกลับออกมาอันนี้ ชิ้นด้านบนเนี่ยเรามีเว้นช่องไว้กลับอยู่แล้ว ตอนที่ประกบผ้าสองชิ้นนะคะ แต่ว่าชิ้นส่วนอื่นๆเราก็จะเว้นตรงนี้เป็นช่องไว้นะคะ หลังจากสอยปิดช่องหมดทุกชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บติดตรงสันหมวกนะคะ มันจะมี มุมที่ด้านบนเล็กด้านล่างจะกว้างกว่านะคะ สอยปิดตรงนี้ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบ ฝาด้านบนของหมวก อีกทีนะคะ หลังจากที่เย็บติดกันแล้วนะคะ มันจะมีด้านที่เฉียงอย่างนี้นะคะ เอาเอาที่เฉียงเอาไว้ข้างล่าง ก็คือวงมันจะใหญ่กับเล็กนะคะ ดูว่า
วงเล็กอยู่ข้างบน
ให้พอดีกับด้านบนนะคะ เดี๋ยวสอยติดแล้วเดี๋ยวเราจะมาค่อยเย็บซิปกับชิ้น ด้านล่างอีกทีหนึ่ง ผ้าชิ้นนอกกับชิ้นนอกก่อนนะคะ สอยให้ติดกันไล่ไปเรื่อยๆเลย หลังจากที่สอยทั้งด้านในและด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดซิปกันนะคะ วางซิปคว่ำลงนะคะ เอาหน้าซิปคว่ำลงกับชิ้นตัวฐานก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอยติดค่อยๆไล่ไปตามแนวโค้งของกระเป๋าเลยนะคะ
อืม
นี่นะคะ เย็บจากจุดตรงปลายซิปนะคะ ให้อยู่ตรงริมขอบซิปเลยนะคะ สอยติด ติดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเย็บตรงด้านฟันซิปอีกทีหนึ่งเย็บให้ติดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จจากฐานของหมวกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอยติดกับด้านบนของหมวกนะคะ ก็คือเย็บติดกับช่วง อ่า สัน
แล้วอยู่ด้านหลัง
อ่า ตรงสันนี้อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็หากึ่งกลางประกบ แล้วก็ไล่เย็บติดเลยค่ะเราก็มาสอยปิดช่องด้านหน้านะคะ ด้านหน้าหมวก สอยผ้าชิ้นนอกติดกับตัวฐานกระเป๋าได้เลยตามเส้นที่ขีดไว้นะคะ หลังจากที่สอยปิดก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาห่วงนะคะ มาเกี่ยวได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วกระเป๋าหมวกทรงโกโบริของเรานะคะ เรียบร้อย